สวัสดีครับคุณพี่ครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ครับสวัสดีครับครับ ครับ ครับผมกำนันบุญเลิศชูเงินครับคือทำเกษตรกรคือทำนานะครับมามาตั้งแต่เด็กอะนะ
ตั้งแต่เด็กนะครับ
ตั้งแต่ สี่ห้าสิบปีนะครับก็ยังทำอยู่
อ่าฮะ
จนเกษียณนี่ก็ยังทำอยู่
เห็นคุณพี่กำนันเล่าให้ฟังว่าโซนเนี่ยช่วงแล้งเนี่ยปราบเซียนมากผมผมไม่แน่ใจว่าปราบเซียนของคุณพี่หมายถึงยังไงครับ
มันมีปัญหาคือว่า แล้งจัดก็คือน้ำเค็มเข้ามานี่
น้ำทะเลมันหนุน
น้ำทะเลมันหนุนเข้ามา
หนุนมาถึงปทุมเลยเนี่ยนะ
ถึงปทุมเลยครับน้ำเนี่ยที่มันเค็มมันจะไปอยู่ปลายนานู่นนะครับ
อ๋อ
ไปอยู่ต้นปลายข้าวจะไม่ขึ้นหวานแล้วมัน
ข้าวไม่ค่อยโต
ตายหมด ไม่ไม่ขึ้นเลย
อ๋อเรียกว่าแถวนี้โดนกันทั่วหน้า
โดนกันทั้งนั้นทั้งยิ่ง ต้นต้นทางปากกงปากเกร็ดเนี่ยมันจะถึงก่อนเราเลย
อ๋อก็คือทำให้ผลผลิตข้าวมันไม่ดีเหมือนในอดีต
ไม่ดีไม่ดีน้ำเค็มนี่ทำให้เสียนาเลย
อ๋อของของคุณพี่นะทั้งหมดนี่กี่ไร่อะฮะ รวมทั้งหมดเนี่ย
ทำ สี่สิบไร่ครับสี่สิบสองไร่
สมัยก่อนใช้ปุ๋ยเคมีเยอะไหมพี่
ก็ตกไร่ ไร่ละลูกนะ
เมื่อก่อนนี้ยาฆ่าแมลงใช้เยอะไหม
ก็ใช้ก็ใช้เยอะนะครับฆ่าแมลงนะ
ฆ่าแมลงก็ใช้
ครับ
สี่สิบกว่าไร่สมัยก่อนพี่กำนันทำข้าวได้ประมาณกี่เกวียน
เมื่อก่อนนี้มันไม่ได้เยอะนะ เมื่อก่อนนี้ได้ประมาณเต็มที่ก็ยี่สิบเกียนยี่สิบสองเกียนเนี่ยเคยได้อยู่
ก็คือสูงสุด
สูงสุดครับ
แล้วถ้าไม่สูงสุดอ่ะพื้นพื้นอ่ะ
ก็จะอยู่ระดับนี้ล่ะสิบแปดยี่สิบ
สิบแปดยี่สิบสิบแปดยี่สิบเวียงไปเวียงมาอยู่อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วก็วันหนึ่งมารู้จักโฟทีได้ไงครับ
พอดีผมก็ <laughs> ก็เล่นเฟซแล้วก็ดูในเฟซ
ในเฟซ
โฆษณาในเฟซเยอะนะผมก็สนใจก็ลองดูทีแรกทดลองก่อนก็มันข้าวมันหวานไปแล้วใช่ไหม
อ่าอ่า
หวานไปนานแล้วก็ก็ลองซื้อมา
อ่าฮะ
ลองใช้ดูไง ใช้ไปสองรุ่นเองสองสองเที่ยวเองฉีดก็ดูมันก็เขียวดีนะแล้วตอนออกรวงผมดูเด้อมัน หัวรวงมันใหญ่ผิดสังเกต
รวงใหญ่กว่าที่เคยเห็น
ครับรวงใหญ่รวงยาว
เดี๋ยวข้าวพันธุ์อะไรตอนนั้นที่ปลูก
ตอนนั้นมันข้าวหอมปทุมครับ
หอมปทุมกับโซนนี้ปทุมก็ต้องหอมปทุมมันเนาะใบเขียวขึ้น
ครับ <laughs> ใบเขียวใบตั้งนะ
ใบเขียวกี่วันถึงได้เห็นใบเขียวกี่กี่วัน
ก็ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งก็รู้แล้ว
อ๋อเพราะตรงนี้น้ำมันเป็นน้ำกร่อยบางครั้งบางอะไรดินมันไม่ดีก็
ครับ พอได้พอ พอถึงกำหนดใกล้จะออกผมก็ลองฉีดอีกเที่ยวหนึ่ง
ช่วงช่วงเป็นน้ำนม
เพราะ ครับผมออก พอดีช่วงออกผมดูคนก็มาดูก็มันใช่อะไรเนี่ยข้าวมันลงใหญ่จังวะ
ก็คือเพื่อนๆแถวเนี้ยที่ทำนาเหมือนกัน
ครับก็มันอยู่ติดถนนอย่างเงี้ยมาเขาก็ต้องผ่านมาเขาก็ต้องมาดูแล้ว
ก็ อ่า เอาเห็นปกติมันไม่ใช่เม็ดใหญ่ขนาดนี้อ่ะ
ครับมันรวงยาวไง
อ่า
ปีนี้ สั่งปุ๋ยมาสี่สิบ สี่สิบห้าลูก
ใช้ไป
ก็ยังเหลืออีกเหลืออีกเก้าลูก
อย่างน้อยๆประหยัดก่อนก่อนเลยห้าพันค่าปุ๋ย
ครับ
มีปัญหาเรื่องแมลงไหมครับ
ที่ที่สังเกตดูดูที่ผมฉีดไปครับแมลงไม่ไม่มีรบกวนเลยนะ
พวกเพี้ยจักจั่นเพี้ยกระโดด
แต่
อะไรงี้มีไหมฮะ
ไม่มีครับ
ไม่เข้าเลยหนอนกอหนอนหอหนอนม้วน
ไม่ ไม่มีมีแต่แปลงข้างเคียงเขาหนอนยักไส้กินต้นนี่แดงเลย
แปลงข้างเคียงของพี่กำนันเนี่ยห่างไปกี่กิโลฮะ
<laughs> ก็เนี่ยติดติดกันนี่เลย
เนี่ยฮะข้ามข้ามคลองไส้ไก่ตรงนี้ไปนะฮะห่างกันไม่เกินสามวาเนี่ยใกล้ๆแค่นี้เองยาฆ่าแมลงก็ไม่ใช้เลย
โหนากันเก้า เก้า เก้า ไม่ได้ใช้
เพี้ยกระโดดสีน้ำตาล
ไม่มีเลยครับ
เพี้ยจักจั่นสีเขียว
ไม่มีอะไรข้าวก็ปกตินะ
ช่วงข้าวเล็กเพี้ยฟงเพี้ยไฟมาไหม
ไม่มีแล้วไม่ได้ใช้เลย
ถามเลยไฮไลท์สุดท้าย ผลผลิตข้าวที่เกี่ยวมาล่าสุดเนี่ยสี่สิบกว่าไร่รวมแล้วได้กี่เกวียนครับ
ก็ตกประมาณสามสิบเกวียน
สามสิบเกวียน
ครับ
จากยี่สิบ
ครับ
ตอนเนี้ยลดปุ๋ยไปเก้าลูก
ครับ
แต่ได้ข้าวเพิ่มอีกสิบเกวียน
เพิ่มไหม ครับ
หอมปทุม
ครับไม่ใช่ของปทุมรุ่นนี้ก็ขอสี่หนึ่ง
เอารุ่นนี้ ก็หอกขอสี่หนึ่งตอนนั้นราคาข้าวเป็นไง
ปีนี้ราคาดีหน่อยแปดพันสอง
เพิ่มมาอีกสิบเกวียนก็ตกแปดหมื่น
ครับ
แปดหมื่นสอง
ครับ
ลดปุ๋ยไปเกือบสิบลูกแถมได้กำไรมาอีกแปดหมื่นสองประทับใจไหมครับพี่
ประทับใจ
ประทับใจขนาดไหนครับ บอกท่านผู้ชมด้วยครับ
ก็ถ้าก็ ถ้าก็ทำมาก็ไม่เคยได้อย่างนี้นะปีนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ดีใจและประทับใจมากเลย รุ่นต่อไปก็ต้องใช้อีก
พี่กำนันมีอะไรจะฝากพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศไทยบ้างวันนี้ที่ประทับใจอยากให้ ชาวนาไทยได้เห็นความประทับใจของพี่กำนันอีกครั้ง
ก็ชาวนาด้วยกันก็อยากจะแนะนำว่ามีของดีก็อยากแนะนำให้ใช้เหมือนเหมือนกันนะ ใช้แล้วเยี่ยมเลยครับ